หกแท้อันนี้ โอ้ทางไปสวรรค์นี่ตั้งหกเนาะ เนี่ยมันว่านะเปรียบเทียบเทียบใช่ว่า อันเงินที่เป็นเงินเป็นคำนะมันหก
แม่นบ่
มันก็แม่นแหละ แต่คนยังว่าว่าทางไปสวรรค์นะมันหก ทางไปนรกนะมันแปดนี่บ่
ช่วงสิไป ทางไปสวรรค์ก็เป็นคือกันแหน่คนเฮ็ดบุญก็หลายคือกันเนาะ
เอาอะ
ก็ ส่ำกันหั้นแหละ
เปรียบเทียบได้เนาะ
ครึ่งค่ากันแหละ
เปรียบเทียบได้ว่า เป็นเอาเอาในนี่เนาะ ฮะ เออป้าแล้วข่อยสิงัด งัดบ่ขึ้นเดี๋ยวข่อยงัดดอกก็ได้ โอ้ งัดทางงัดทางงัดได้ข่อยเฮ็ดนี่ มันหกแห้งพี่น้องเอ้ย เอา กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนเอา เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ่อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็ อยู่สวนมันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ออกไปเวียก สองสามมื้อนี้แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็มากลมันพี่น้องเอ้ย กลตั้งแต่มื้อวานนี่ อ่ามื้อนี้ก็กลมื้ออื่นเป็นมื้อปั้นมื้ออื่นนี่ เนาะกลอีกมื้ออื่นก็เบิดสวนสวนตัวเก่านี่พี่น้องเอ้ย สวนมันมันตัวมันเหือนี่ อ่าสวนนั่นก็ก็สิเหือกันแหละมีแต่ปลาหญ้าเนาะเพราะว่าเดียวไปทางใดก็ เราต้องทางไว้ก่อน อ่าพี่น้องสังเกตว่า ระหว่างมันกับลำเทินนี่ตัวได้หลายกว่ากัน ปลาเทินเนาะ ทางแม่รุ่นเพิ่นกลตุยตุยอยู่ ตอนเพิ่นต้องทางไปก่อน ทางมาก่อนแล้วก็ ให้เพิ่นกลหลัง
เมื่อยก่อน เมื่อยนะ
ฮะ
ไม่ทางมือ
เตะผ้าฮะ
มันนี่
หืม อืมเจ็บบ่ มาสิเป่าให้นี่
บ่ อืม อืม ฮ้อนเด้
สบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
ก็มันอยากย้อนแสงมานี่
บ่สินั่งอยู่นี่
ต้องยองพี่
<laughs> มันฮ้อน
อืม ฮ้อนบ่ คือลมอยู่จ้ะ มากลมัน
เหมือนเพลงมือ
สองคนกับภรรยามานี่พี่น้องเลย ลูกเต้ากับบ่ได้มาเนาะ อ่าอยู่เฮือนน้ำมีตู้ กะสิอยาก อิหยังย้อนแสงอยู่เด้อพี่น้องเลยเพราะว่า ตะเวนนี่สิพี่เนาะ สวนมันก็ บ่คือสวนมันปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เลี้ยวไปทางใดก็ บ่จักหญ้าจักบ่ชัง เมื่อวานนี่ ตอนเผยอยากหายแห้งมันหก ก็เลยเอาไผจูดแต่ว่า ไผจูดน่ะเป้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ลืมทายเนาะ
อ่า เอาน้ำกับบ่ทัน จักจังให้จักจักหัวบาดนี่ไผบึ้นไป อ่าเฮ้ยว่ะ ไหม้เบิดแถวนี้ ลำมันก็ไหม้เบิด ช่วงนี้ก็ บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าช่วงนี้ก็มากลมันก่อน กลมันให้เบิดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นแหละอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อฮื้อ มื้อมื้อหนึงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิได้ออกไป ถ่ายคลิปข้างนอกอยู่เนาะ อ่ามื้อนี้ก็ ถ่ายมาให้อำนาจนี่แหละพี่น้องเอ้ย บุก กับแม่รุ่นเพิ่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามานาอยู่นาปลาลงมื้อนี้ก็ บ่ แห้งบ่ดีปานใดกินข้าวกับต้มต้มมาม่าเนาะหรือว่าต้มหมี่ อืม ได้จักสอบแล้วมันเฮา ฮะ ฮอดแล้วว่าสามสิบ
สิบสองแม่นะ
เอา
เลย
อะไรสามสิบสอบพี่น้องเลย สามสิบสอบ คนเบิดนี่ก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบเนาะ สี่สิบสอบ เพราะว่ามันซ่าพี่น้องเลยเฮา ทางไปแล้วก็จังก้นไป อ่าทางไปแล้วก็งัดแล้วก็ให้ทั้งแม่รุ่นเพิ่นก้นหลังนี่หัวมันก็ประมาณนี้ บ่น้อยบ่ใหญ่ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็น้อย บืนผู้ใดเป็นมือปั่นมือนี้เฮาก้นไว้ ให้มันหลายๆให้มันพอล้านพี่น้องเลย
ลมอูอูไปไหม
ลมเลยพี่น้องเลยผม ลมแห้งอยู่ มีแต่ป่าได้นี่ หกแห้งพี่น้องเลย คำมาคือลมลมเหมือนเนาะ จะว่า จะว่าฝนสิตกบ่จัก
เออเนี่ยมันน่าหอมเลย ลม
เบิ่งว่ากกไม้เฮาทางอ่ะ เพิ่นจนใหญ่อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
สองปี
ทำอะไรแล้ว ถ้าตัวเขาทางไปน้ำ ลุยมืออื่นนะมืออื่นถือว่าแล้วพี่น้องสำเร็จ สำเร็จเฉพาะ ส่วนมันเหือนี่เนาะ
เบิดมันเบิดเงิน
อ่าแต่ตัวนั้นก็เป็นบางบางหม่องบางบ่อนนั่นแหละตัวนั้นก็ มันปลูกใหม่มันหญ้าท่วมเดียวไปเห็นแต่หญ้าแดงๆอะพี่น้องเลย กลัวหญ้าบ่ไล่ เอาตามโพนตามอย่างนั้นแหละ เนาะคือว่ามันยังเบิดเงินเบิดมันเบิดมันเบิดเงิน
ขายเงินบ่ได้ติดแล้วบ่ได้ติดนะ
อืม
เจ็บจมูกทางตัวเองไม่ทางที่นี่
เจ็บบ่
อ้าวเป็นบิง
อืมข่อยยังเด็กได้ผู้ทาง โทษน้ำเด้อพี่น้องไม้ ไม้ที่เขาตัดเขาพันนี่แหละ เวลาเขาย่างไปน่ะมัน มันแทงตีนเนาะตีนเขาเหยียบแบบ เขาเลิกเตียวด้วยนี่ พักเช้าเมื่อยก่อนจักหน่อยแล้วก็ทางต่ออีกพี่น้องเลย ทางต่อไปนี่แม่รุ่นมันก้นไปนี่ ให้เพิ่นก่อน เอาเดี๋ยวกลับกล้องก่อนพี่น้องเลย บ่ขาดบ่เฮ้ย
ขาดอยู่
พี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องทางก่อน
โอ้หกไอ้ดี
เดี๋ยวทางก่อนมันบ่แล้วเด้อ ลำมันคือบ่ได้เอาแล้วลำมัน มันแก่แล้วมันตาย
มันฟูแล้ว
ฮะ
มันฟูแล้วลำมันเอาไปตัดปีกไก่
อืม อืม
เจ็บเบิด มือนี่มุนเบิด
เล่นไก่เอาเนี่ย บุกพี่น้องเอ้ย
โอ้ซับมุนปุ้ยอยู่ งัดบ่ขึ้น หัวป้อมค่อมอยู่กับบ่ขึ้น มันเต่าง่อย
ทาง แต่เช้าเช้าค่ำ
ใบไม้ร่นนี่จูดคักเป็นต้นคักเป็น สิได้มันแต่ละเงาทางเงา โอ้
บ่รู้เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องส่วนมัน
หกแท้หกว่า
อ่าทำบ่รู้เนี่ยเฮ็ดบ่ได้
ให้คนบ่รู้ได้อะ
อืมให้คนฮะ เอาคือว่าซั่น
นี่นะให้คนบ่รู้แล้วมัน
เอาเฮาก็
หญ้าจังขึ้นน่ะ
อันเด้ข่อยก็ผู้เดียวเนาะ จักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่ว่าสิมาครัวมันก็ค่าน้ำ
<laughs>
มีเดียวก็ไปถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าจักในเฮ็ดเวียกนี่นะจัก ไปถ่ายคลิปแน่บัดมัน
อันนั้นก็
อันใดก็อยากไปอยากได้อยู่
อันนั้นก็อยากไล่หากบ่พอสิได้
มันก็เห็นเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เด้อแต่ละมื้อ แล่นมือไปแน่มือ อยู่แน่นะ
หมุนเอา แค่หกบา
หืม
เดี๋ยวพอลูกเช้าหล่ามาจังชวนเมื่อเนาะ มานามาชำมานำกับบ่คำนะชวนเมื่อ
บกบ่
หก <laughs> บ่มีหมู่มีคู่เด้จะม่อย
ชีพชาวนา เฮ็ดให้เฮ็ดสวนที่แล้ว พี่น้องเอ้ย
อาจจะพันต่อมันได้ทีนี้
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นว่าใหญ่
เนี่ยพี่น้องเพื่อที่ได้คนมันก็ ต้องทางไว้ก่อน คือก็มันสิหกนี่เฮาบ่ได้มาแบบ เฮาปลูกแล้วบัดเฮาบัดเมื่อดำนานะเฮาเมื่อดำนาก็เลย เพื่อสิดำนาแล้วบัดหญ้ามันขึ้นบ่ได้บัด
แล้วลำหน้าบัดสิมาทางบัดเลี้ยงงัวติ
อืม ได้ดำนาบัดสิมาทางมาหยังบัด ตัดหญ้างัวน่ะมาอยู่มาก็ มาหาอยู่หากิน
ลำน้อย
ล่ามมือล่ามใด มันบ่บ่พอแล้ว ยามนั้นบัด หาเฮ็ด
บ่ายเฮ็ดปวกบ่
อืม เฮ็ดออกบ่หาเฮ็ดปัว
<laughs> หาเฮ็ดปวก
บ้านเฮา
ช่วงเฮ็ดปัญหาเฮ็ด หาหน่อไม้
ปวกเฮ็ดตรงนี้
ได้หลายบ่อยากไปขายนำ
ครบแล้วหน่อไม้ไร่ แต่ว่ายามฝนน่ะ เมื่ออยู่ได้กินก็พอได้กินอยู่ บ้านเฮานะ หกมามี มีอยู่ในกิน คือยามแรกนี่บ่มีแล้วมีแต่ปลอมนั่นแหละ
ปลอมก็บ่ได้กิน
เฮาบ่ได้ธรรมชาติเนาะ
ทำบ่ได้ทำมาบ่ชื่อเด้อคือบ่มีแนวกินโลดนะ
อืม
ทำมากดมันที่เฮงกระเต็กบ่มีเวลาหา เช้าก็ซื้อแลงก็ซื้อ มันสองทิศจังขายเทื่อนึง
หกแท้อันนี้ โอ้ทางไปสวรรค์นี่ตั้งหกเนาะ เนี่ยมันว่าเปรียบเปรียบเทียบใช่ว่า อันมันสิเป็นเงินเป็นคำน่ะมันหก
แม่นบ่
มันก็แม่นแหละ แต่เพิ่นยังว่าว่าทางไปสวรรค์น่ะมันหก ทางไปนรกน่ะมันแปดบ่
โอ้ช่วงสิไป ทางไปสวรรค์ก็เป็นคือกันแหน่คนเฮ็ดบุญก็หลายคือกันเนาะ
อ๋ออ่ะ
ก็ ส่ำกันหั้นแหละ
เปรียบเทียบได้เนาะ
เครื่องค่ากันแหน่
เปรียบเทียบได้ว่า เพิ่นเอาเอาเอาในนี่เนาะ หามเลย
ผู้ทิ่มเขาไปผู้แล้วมันเกาะ นี่กว่าหกเลือ
ได้นายงอแล้วบ่ อันไหนบ่ ฮะ
งัดได้เนาะ พอได้นำนำ
มาสิ งัดก่อน โอ้เสียวย่านเหยียบมานี่เด้
คอยไป นี่เงานะงัดนี่ คอยงัดมันนี่มีแต่ฮักเบิดโชว์ทำเงา มันแน่นเหมือนกล้วยตูนเนาะเฮาเสียบไปนี่เนาะ มาปลูกหลาย อ่ะเจ้าคืองัดขึ้นค่ะ แท้กับหัวน้อยๆบัดงัดนะเพื่อสิ ฮึบหาบ่ขึ้น
โอ้ย
นี่เด้
อะไรบ่ได้ก็เอาเสียมน้ำเนาะ
เฮ็ดกล้วยตูนที่ๆกัน
นี่รู้แล้วแต่นิดหน่อย เอามา
ว้าย
ดอกดอกบัวมันน่ะ โอ้โหแข็งเหนียวเหนียวเออ
ปอกอยู่
ใส่เอาใส่ เอาลายนะ เอาหน่อยไปหาลายเนาะ
อ้อ
อืม อืมแล้วก็ หืม มันนั่นแหละมันหลอก
<coughs> ดอกมันแดงไปเบิดได้น่ะ มอดให้ปวกกิน บ่ได้ก้นวะ หกได้หกดี
หืม
ถึกเลขตื้อหนึ่งเจ้าสิเฮ็ดหยังเอ่ย
ฮะ
สมมุติว่าถึกเลขหกตัวตื้อหนึ่ง
โอ้ บูดแล้วนะเห็ดเนาะ
<laughs>
ตามนี้ ว่าเห็ดหยังวะ
ยาย ยายเฮ็ดมันได้น่ะ
เห็ดเก่าแล้ว
ฮะ
เห็ดเก่า
บ่เอาไปเอาเงินไปลงทุนเฮ็ดแนวอื่นแล้วอะ
เอาขึ้นมาเห็ดสวนมันนี่แหละบุกเบิกอยู่
โอ้ยเมื่อยคือเก่า
นี่ก็ มันได้มันเผาเนาะ
เราก็ไปเฮ็ดแนวอื่นแล้วอะแนว
เฮ็ดเรือน อย่างแรกหลัง
เฮ็ดเรือนอยู่ไส
ฮะ
เฮ็ดเรือนอยู่ไส
เฮ็ดเรือนอยู่ข้างนอกคือหมู่นี่แหล้วเนาะ
ได้เรือนอยู่นอกบ่ เรือนอยู่เลินเปนพุ่นบ่
อ๋อ มีหวะหาสิบเลขหวะ ไล่เรือน มีเรือนเป็นของตัวเองนะ ว่าให้ เต่านะพดข้างหน้าเนี่ยนะ นี่นี่นะ ไม่นอนเรือนนอนนะ
<laughs> นอนนาบ่
เอามีเรือนเลย
เออมันน่ะนี่ คือหัวแดง
เป็นดินบ่
บ่ เป็นน้ำพันธุ์มัน
พันอะไรแม่ละถ้าปูยาแล้วนั่นจ้ะ ชื่อถาวรนะ
แม่นอยู่ อีเดืองน้อยเขาเนี่ย น้องอีเดืองน้อย นี่ค่ะ
หาเงินใช้จ่ายครอบครัวให้มันรอดก่อนแบบ ไม่ต้องหวังไม่ต้องหวังอย่างไร
มันกลุ่มชื่ออยู่ชื่อกินก่อน
อืม
<laughs>
มันก็มันก็มี อ่า ความคิดไว้อยู่คนเฮาถ้าว่ามีนะ มันเกิดวุฒิแล้วนะอยากไล่เนาะ หลังบ้านหลังนี้
เดินไงว่า บ่ได้ไปเลาะเบิ่งเลย
หกเว้นแล้ว
เพิ่นละ อืมคักอีหลีเหงาน่ะ
เป็นตะงอน บ่ได้ขาดบ่เฮ้ย
จักแล้วเจ้าก็เบิ่งควันมัน
เป็นตะงอน หมดแล้วเนาะ ทางก่อนบัด โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้องทางวันไปทางป้าก่อน